กลับบ้าน กลับบ้านเลย ตกใจเอาเอาเอา ตกใจมาแล้วครับ แม่ครับแม่ครับ ดูเห็นลูกชายเห็นลูกชาย ไหนลูก เมื่อยปะ สวัสดีครับสวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ไป อย่ามาเข้า ไปกลับบ้านไป เดี๋ยวค่อยมาลูกสวัสดีครับผมภายใต้วิบูลย์คนที่นี่ครับ คุณจะไปใช้เมื่อจะมีพ่อแห้งแล้ว กลับบ้านไปลูกไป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  ไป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 เดี๋ยวค่อยมาไปพี่ไป เร็วเร็วเร็วเน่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  ไปไป เฮ้ย ออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ เดี๋ยวกูตาบอดนะ เดี๋ยวจะบอกเจ้าของเขาดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดูสิน่ะ สีเขียดพูดเดียวนี่ ออกไปยังไงลูกออกไป อย่าเพิ่งกำลังงามนี่ไปยังยังยังไม่เหยียบอย่าเพิ่งลูก อุ้ย ไม่เข้ากับชี้เยี่ยวทากันเลยครับ ยังใช่ก็ได้ ไปลูกไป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 
เอาอยู่นี่ก่อนที่สุดอะมายืนเหี่ยวมายืนรักกินหยามันเลย
<laughs> วิลูกช้างไปไหนนี่ เฮ้ย
มาลูกออกมา
เฮ้ย ยายครับมียังไงผมกินนะ
ไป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  เป็นลูกชายแต่เช้าเลยใช่ไหมเป็นลูกชายแต่เช้าเลยเอาให้เบิ้งก่อนเดี๋ยวแม่สีกับสิออกจากไลฟ์สดนะคะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่น ครับดูที่พออ้วนห้ามแล้วจะเป็นไงอารมณ์จะค้างไหม อารมณ์จะค้างไหมดูครับดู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 เบิ้งเบิ้ง
ไว้
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ขอโพสต์นาทีก็ด้วยเลยค่ะเสียงหล่อ
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
รอบ่ครับรอว่าท่านเห็นแกแบบ ที่จะขีดิน เป็นมือเลย
กำลังดื้อครับกำลังดื้อ
เดี๋ยวแม่สีจะขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ มวยครับแต่กินนิดเดียวเอง ใจใจใจเย็น
โชว์
ไปดูต่อที่ช่องมิ่งมงคลนะคะคุณอ้วนไว้อยู่นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อ่ะ โชว์โชว์โชว์ โชว์
เดี๋ยวจะพาไปดู
ผมยัง อืมอืมอืมเพื่อน แฉบอยู่แต่พ่อเนาะ งานยังครับพ่อบอกลามันคือแฉบแต่ครับ อืมบาดมือเนี่ยครับ อืมไป ลาไปหยามันบาดมือช่างสักเทือดอก เอาไป <laughs> ไปบ้านไปบ้านเฮาพ่อป้าป้าป้าไปบ้านเฮาป้า ไปเล่นบ้านเฮาดีกว่า บ้านพี่ดาวบ่มีมันแล่นเลยล่ะครับ เดี๋ยวให้แล้วบ้านก่อนแล้วบ้านพี่เดียนก่อน ลาจังสิไปเล่น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ โห โอ้ย ของใช่ผม ของใช่ผมนี่นี่ นี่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  นี่อังงามลาตัวนี่ไหม มีน้ำไหมลูกมีน้ำไหม มีอยู่ครับพ่อ มีกะลามากินหนัก ผู้ใดมาขังที่ลาไว้นี่ครับ ลาเลยบ่ได้ไปกินน้ำพุ่นเลย คุณตาแน่ๆเลยนี่ ดูดูดู เออไปดูไปแล้วไปดู
กินน้ำเต้าหู้ปะ
ยังน้ำเต้าหู้ ผมมาเลยน้ำดักน้ำเต้าหู้คือยัง เออไปไกลลูกพี่ดิวครับพี่ดิวข้างล่างลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พาแต่ลาแล่น่ะพ่อนี่บ่จอยจักเทื่อดอก ลาพาแล่นชำไหนกับบ่จอย อืม อืมดีนะได้วิตามิน เข่าของคุณแม่หนึ่งนะดีนะ ไม่งั้นจะแย่เลยนะมิ่ง ไม่งั้นเราวิ่งไล่วิ่งหนีมิ่งไม่ทันแน่ มีอะไรกินดีบ้างครับ อืม พ่อ พ่อครับ พ่อครับ ไปไหนจะไปไหนออกมาลูกออกมามืดมืดมืดยุงกัดยุงกัด ยุงกัดช่างมาเข่านะครับยุง ออกมาลูกออกมา ออกมาลูกไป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 ออกมาออกมา ออกมาเร็ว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  ดีมันติดตะข่ายก็ไม่ติดตะข่ายแล้วไก่ <laughs> ไก่ก็ไม่กลัวช้างด้วยโอ้ยไก่ ไก่เลี้ยงคุณตาเลี้ยงไว้ครับตัวนี้แก่หมดแล้วครับเป็นปีกว่าแล้วมั้ง ท่านก็เลี้ยงให้อาหารนะครับแต่ท่านไม่หวังไข่หรอกคุณว่า สงสารครับผม ถ้าบางครั้งก็ พวกนางก็เสียชีวิตโดย ไม่มีอะไรก็จับไปฝังนะครับ อืมมามาลงไปเลยนะครับพ่ออาลาชมบรรยากาศตรงนี้ครับมันก็เย็นดีแท้ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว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  เออเออเออ เร็วมาเร็วมามามา มาแม่ เร็ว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  นิ่ง มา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  พ่อครับ ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไป อย่าไปไม่ไปลูกไม่ไป ไปใส่ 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 เฮ้ยพี่โนนะเว้ยพี่โนนะเว้ยไป กลับบ้าน กลับบ้านเลย ตกใจเอาเอาเอา ตกใจมาเหรอครับ แม่ครับแม่ครับ โอ้ย โอ้ยเจ้าจะวิ่ง เห็นไหม พ่อบอกเจ้าแล้ว อย่าอย่า พ่อครับ ตกใจมันเลย น่ะน่ะสงสัยยังสงสัย ยังพ่อตกขาวเมื่อกี้ไหม ลาตกใจเลยครับ เฮ้ย ตกใจมันเลยครับผม โอ้ เราจะไปหาพี่โน่ ครับพี่ดาว พ่อยังบุชี้ขาวๆตกใจเลย ไม่เอาเลยพ่อมาโซ่ก่อนลูกมามา ไปไหน ครับก่อน โอ้โหเต็มหน้าเลยเต็มหน้าผมเลยนะคุณ เอา โอ้โห หาวิตามินซีครับ เอาละรอสิ ละรอก่อนสิ ละรอสิ รอสิครับรอสิ รอสิ <laughs> เอ้ยเพิ่นขนาดนักเลย <laughs> ครับ ครับ ครับก่อนละรอสิ ไม่เอาสูงโอ้ติดได้ <laughs> ไม่เอา มานี่มามามาเร็ว จะไปไม่ไปไม่ไปนะไม่ไปนะไม่ไปนะ มิ่งไม่ไปมิ่ง ไม่ไปนะลูกไม่ไปนะ ไม่ไปก็ได้ <laughs> ดู หนุ่มสาวก็จีบกันอยู่อย่าไปไม่เอา เราเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ไป เวลาก็อยากเป็นคนขั้นกลางนะครับ อืม พาพวกมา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  อุ้ยเมโมมาแล้ว เมโมครับอุ้ย มาคิดฮอดครับเมโม เวลาเห็นเห็นแม่นมแม่นม ครับเวลา ดูเห็นน้องชาย ไหนลูก เมื่อยปะตื่นเช้าเมื่อยปะ พอพ่อใหญ่อ้วนพาลูกขาเล่นยังไงแล่นเมื่อยมานี่ เพื่อนนะแม่ครับเมื่อกี้ลาพ่อหมาครับ มันฉีมากัดน้ำมันฉีมากัดหามผมแม่ จะไม่หางดีแล้ว <laughs> ไปหาไปหาเพื่อนสาวก่อนไปคุยกันก่อน ไปหาเพื่อนสาวก่อน อืม คุณนะ เห็นถูเห็นถูก็ถูกับแม่ด้วย คุณนะ ครับดีดี ครับดีดี ครับดีดีครับหายังไม่เรียกบ่ต้องหายังไม่ครับเออครับงามกับพ่อแล้ว โอ้ยฉันจะไปทางไหนดี ครับผม ครับ ครับ เบิ่งเพื่อนเบิ่งเพื่อนเอ้ย คุยกันแล้วครับเพื่อนสาวคุยกันแล้ว แม่ครับ เฮ้ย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  เจ๊วังไหนไก่ออกไปเจ้าอ่ะ ไก่ละละไก่ละละ บ่เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนาละเพิ่นวะ
โมโมหันหน้าพี่ลูก
แม่ครับ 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 โอ้ไม่ได้ใช่เก็บกวนเลยตื่นเช้ามา โอ้ยลูกชาย
โมโมหันหน้าพี่
สดบ่ เฮ้ยเสียงตด มีสองไม่รู้ก็คุยกันเฮ้ย มาทางไหนเนาะ มันได้สิออกนะเจ้านะเจ๊ อืม ลูกชายจอมป่วน พระคุณครับถ้าผมนะ
เดี๋ยวเอารถเอารถเอารถตาออกกัน
ต้องเอาออกครับไม่ออกไม่ได้ เหยียบขาเหยียบขาเหยียบโซ่ เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ่ายคู่ครับถ่ายคู่ โอ้ยวิ่งไปมาแม่สองเนาะ เนี่ยฮะลูกช้าง
จะเอากองใดเนาะ
อืม เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น ดมก่อนดมก่อนเออขึ้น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 เท่าดิอ่ะบ่เป็นหยังไทยเดียวกันไทยเดียวกัน บ่เป็นหยังครับไทยเดียวกันครับ อืม จะไปได้อีกแต่ไม่ไปไม่ไปแม่โมอยู่นี่ ไปไหนลูก เอ้ย ดูดูดูเฮ้ย มีความชุกมีความชุกเน้อ ขอเล่นดีใช่ได้ ให้อีแม่ขอเล่นได้มิ่งนะ ใช่มิ่งไหม เฟิน ครับป่วยครับตอนเช้าก็จะประมาณนี้ถ้าลูกช้าง จะคึก โอ้พลังตดสถานโลก <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบพระคุณ น้องเสือน้องสิงห์นะครับพ่อเรนแม่วอนนะครับเด้อขอบพระคุณแม่โมนะครับที่มาเล่นกับผมทุกวันเลยครับ อืมพ่อคุณแม่เขียวนะครับที่พาแม่โมมาออกกำลังกายนะครับตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ซับสไครบ์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ทาง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ